พี่น้องเราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าทำและในสิ่งที่พันธกิจร่มเย็นและพี่น้องได้ร่วมกันในการรับใช้พระเจ้าในการสนับสนุนในการส่งผู้รับใช้พระเจ้าออกไปในการถวายทรัพย์เพื่อที่จะเห็นพันธกิจของพระเจ้านั้นเกิดผลเราจึงขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกันและเป็นผลงานของเราทุกคนร่วมกันในการรับใช้พระเจ้าในการอยู่เคียงข้างซึ่งกันและกันทั้งคริสตจักรร่มเย็นพี่น้องสมาชิกรวมทั้งมิชชันนารีที่ร่วมกันรับใช้ไปกับเราเราจะเห็นพันธกิจของพระเจ้าในคริสตจักรร่มเย็นนั้นขยายออกไปมากกว่านี้เพราะเท้าของผู้นำข่าวดีช่างงามจริงหนอและใครจะไปถ้าไม่มีใครใช้เขาไปและพี่น้องอยู่ที่นี่ร่วมกันในการที่จะใช้และจะออกไปร่วมกันในการทำพันธกิจของพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าเราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าให้ศาสตราจารย์ดร.วีรชัยมีใจพันธกิจของพระเจ้า นันทนาเป็นหนึ่งในนั้นของนักศึกษาที่อาจารย์วีรชัยได้ตั้งใจมุ่งมั่นทำพันธกิจนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง เรารับใช้พระเจ้าแล้วอาจารย์มีทีมมิชชันนารีร่วมกันในการรับใช้ สร้างทีมผู้นำขึ้นมาและท้ายที่สุดพระเจ้าปรารถนาที่จะนักศึกษาเหล่านี้กลับไปที่บ้านเกิดของเขาเพื่อตั้งคริสตจักรเราขอบคุณพระเจ้าเราปรบมือขอบคุณพระเจ้าให้กับอาจารย์และนิมิตของคริสตจักรร่มเย็นที่ยังจะรุดหน้าต่อไปที่ยังจะมั่นคงต่อไปจนกว่าเราจะพบกับพระเยซูคริสต์นั่นคือใจของพระเจ้านั่นคือใจของพระบิดาที่ร่วมกันกับเราและเราเป็นส่วนหนึ่งในการรับใช้พระองค์ในเช้านี้อยากแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าคริสตจักรเติบโตพันธกิจของพระเจ้าคือใจของพระบิดา ใจของพระเจ้าพระองค์ปรารถนาให้พันธกิจของพระองค์นั้นก้าวออกไปคำว่าพันธกิจของพระเจ้าคือพันธกิจแห่งการคืนดียอห์นบทที่3ข้อ16ได้พูดถึงพระองค์ลงมาเพราะพระองค์ทรงรักโลกประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นั่นคือพันธกิจของพระเจ้าพันธกิจแห่งการคืนดีการนำคนกลับมาพบกับความรอดที่พระเจ้าให้นั่นคือพันธกิจของพระองค์และเป็นใจของพระเจ้าที่พระองค์ปรารถนาทำกับเราและให้ผู้เชื่อที่จะเข้าส่วนในพันธกิจของพระเจ้านั้นการเติบโตหนึ่งของคริสตจักรร่มเย็นคือการทำพันธกิจของพระเจ้านำคนมากมายมาคืนดีกับพระองค์นั่นคือใจของพระบิดานั่นคือใจของพระองค์เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ พระองค์เจ้าข้าเราสรรเสริญเราขอบพระคุณพระเจ้าในพระเมตตาและความรักของพระองค์พระองค์เจ้าข้าเราทุกคนอยู่ที่นี่เพราะมีคนที่สัตย์ซื่อออกไปพระองค์เจ้าข้านำข่าวดีของพระองค์พระองค์เจ้าข้าจึงทำให้เราได้พบกับความจริงและความรอดในพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เรามีใจรักในการทำพันธกิจนำคนพระองค์เจ้าข้ามาถึงพระองค์นำคนมารับความรอดและได้รับชีวิตนิรันดร์นำคนได้รับชีวิตใหม่พระองค์เจ้าข้าขอใจนี้อยู่ในใจของเราและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงโปรดเมตตาในเช้านี้ให้เราเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์ว่าเรานั่งอยู่ในคริสตจักรของพระเจ้าว่าเราเข้าส่วนในพันธกิจของพระเจ้าเพื่ออะไรพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดนำพันธกิจของร่มเย็นที่จะก้าวต่อไปและมากกว่านั้นพระเจ้าจะให้เราเพิ่มพูนพระองค์เจ้าข้าเราจะเห็นทุ่งนาของพระเจ้าได้รับการเก็บ เราจะทันเวลาพระองค์เจ้าข้าเพราะพระเจ้าทรงโปรดให้ใจของเรานั้นเป็นใจหนึ่งเดียวกันเราจะร้องทูลกับพระเจ้าและเราจะให้เท้าของเรานั้นเดินออกไปเราจะให้มือของเรานั้นพระเจ้าเข้าส่วนในพันธกิจของพระองค์ในการถวายพระองค์เจ้าข้าให้คนออกไปพระเจ้าในการรับใช้พระเจ้าเพราะนั่นคือพระองค์เจ้าข้าทุกสิ่งจะถวายเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าเราจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะพี่น้องมี ผู้หนึ่งนะคะเป็นชาวอังกฤษเนาะ เป็นภาพ present ต่อไปที่เราจะเห็น นะคะทีชาอันทีสกอตเนาะซีทีสกอตเขาเป็น นะผู้รับใช้พระเจ้า ซีทีสตัตเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ เป็นมิชชันนารีนะคะเขาเป็นคนหนึ่งในทีมเป็นผู้นำเป็นกัปตันทีมคริกเก็ตของอังกฤษ แล้วก็ในช่วงเวลานั้นเขาโด่งดังมาก นะเขาเป็นคนที่สามารถหารายได้จบจากมหาลัยเคมบริดจ์ที่มีชื่อดังณเวลานั้น เขาทิ้งความรุ่งโรจน์ทิ้งความสะดวกสบายของเขากับเพื่อนอีก6คน ออกทำพันธกิจของพระเจ้า ในจีนแผ่นดินใหญ่ และในอินเดีย ทิ้งชีวิตที่สวยหรูทิ้งชีวิตที่สบาย ทิ้งชีวิตที่รุ่งโรจน์ก้าวหน้าทำพันธกิจของพระเจ้า ประกาศออกไปยังแถบเอเชีย นี่คือใจของเขา และสิ่งที่เขาได้พูดกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์ว่าพงเป็นอย่างไร สไลด์ต่อไปค่ะ เขาพูดถึงว่าถ้าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าและทรงสิ้นพระชนเพื่อผมก็คงไม่มีการเสียสละใดที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ผมจะทำให้พระองค์ไม่ได้ พระเยซูคริสต์ตายเพื่อเราไม่มีการเสียสละใดที่เราทำเพื่อพระเจ้าไม่ได้ พี่น้องเราต้องถึงเดินกับพระเจ้าตรงจนเห็นสัจธรรมที่แท้จริงว่าเมื่อพระเจ้าทรงเรียกเราคงทรงรักเราพระองค์ประทานสิ่งที่ดีพระเจ้าอวยพรในชีวิตของเราและเราจะก้าวออกไปเพื่อพันธกิจของพระองค์ มากกว่าที่ตาเรามองเห็นมากกว่าที่ใจเราสัมผัสได้คือฝ่ายจิตวิญญาณเราต้องก้าวไปกับพระเจ้ามีใจกล้าหาญกับพระองค์ถ้อยคำของพระเจ้าในเช้านี้อยู่ในพระกิตติคุณของพระเจ้าในพระธรรมมาระโกบทที่ 6 พูดถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำท่ามกลางประชากรท่ามกลางคนมากมายที่ติดตามพระองค์และมากกว่านั้นพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างและพระองค์ทรงมีอิทธิพลชีวิตกับ คนที่เป็นสาวกพระองค์ด้วย พี่น้องพระเยซูคริสต์ไม่ทำงานคนเดียว พระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์เดินไปพระองค์จะมีสาวกไปด้วยและพระองค์จะมีอิทธิพลฝ่ายจิตวิญญาณกับสาวกของพระองค์ด้วยดิฉันจำได้เมื่อมาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆที่มหาวิทยาลัยพี่น้องหลายท่านรวมทั้งพี่โป้งเป็นพี่เลี้ยงของเรามีหลายท่านในการดูแลฝ่ายจิตวิญญาณ และเมื่อเราเติบโตเข้มแข็งเมื่อเราเดินกับพระเจ้ามานานดิฉันก็ทำแบบนี้กับคนที่เป็นผู้เชื่อใหม่เลี้ยงดูติดตามและหนึ่งในนั้นคือคนที่เป็นพยานนันทนาถูกสร้างและถูกเลี้ยงไปด้วยกันกับเราศาสตราจารย์ดร.วีระชัยท่านเป็นผู้ที่สร้างชีวิตของเราและทุกครั้งอาจารย์บอกว่าเลี้ยงลูกแกะไปติดตามไปดูแลไปเลี้ยงดู แล้วก็หลายครั้งเราก็คิดในใจโอ้อาจารย์นะโอ้ข้างนอกก็ร้อนข้างนอกก็โหหลายอย่างพี่น้องในเริ่มแรกในการรับใช้พระเจ้าแต่อาจารย์หนุนใจให้เราไม่ท้อ และท้ายที่สุดพี่น้องคะเมื่ออาจารย์หนุนใจเราทำให้ดูเป็นแบบอย่างเราก็ทำแบบนั้นกับน้องเลี้ยงของเราในแรกๆที่เราออกไปนันทนาด้วยความเขาเป็นเด็กคนสาวเด็กวัยรุ่น เขาจะมีเสื้อนะพี่น้องเสื้อแขนยาวมีล่มไปด้วยเพราะว่าคุณพี่แจงอาจารย์แจงพาเขาไปเลี้ยงดูลูกแกะ เขาก็ไม่อยากออกไปเขาร้อน แต่ไปกับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพาไปต้องไปเลี้ยงลูกแกะพระเจ้าไปดูซินักศึกษามาเชื่อใหม่ต้องสอนแบบไหน เราก็ฝึกเขาแบบนั้นเขาก็ไปด้วยแล้วท้ายที่สุดพี่น้องอาการฝึกชีวิตแบบนี้ทำให้เขารักในการอยาก เปิดคริสตจักรของพระเจ้าที่อ่างทอง ติดต่อกันตลอดเวลาอยากเปิดคริสตจักรอ่างทองขอร่มเย็นมาเปิดให้ได้ไหมหลายครั้งเราก็บอกว่าอธิษฐานนะเพราะนิมิตของพระเจ้าเมื่อถึงเวลามันไม่มูสายเมนไหมพี่น้องนิมิตที่พระเจ้าให้นิมิตที่ขยายพันธกิจของพระองค์เป็นนิมิตที่มาจากพระเจ้าเป็นนิมิตที่พระเจ้าอยากให้คริสตจักรของพระเจ้านั้นเกิดผลและเป็นพยานสำหรับคนมากมายที่ไม่พบความจริง มาระโกบทที่6ข้อ30ถึง34กล่าวเช่นนี้ว่าพวกอัครทูตมาห้อมล้อมพระเยซูและทูลถึงสิ่งต่างๆที่พวกเขาทำและสั่งสอนและพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่ามาเถิดจงปลีกตัวออกมาหาที่สงบเพื่อหยุดพักสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามีคนไปมามากมายจนไม่มีเวลาแม้แต่จะรับประทานอาหารพระองค์จึงเสด็จลงเรือกับพวกสาวกไปยังที่สงบตามลำพังขณะไปที่นั่นมีคนจำนวนมากเห็นและจำได้จึงพากันออกจากเมืองต่างๆวิ่งไปถึงที่หมายล่วงหน้าก่อนพวกพระองค์เมื่อพระเยซูเสด็จขึ้นจากเรือแล้วก็ทอดพระเนตรเห็นมหาชนและพระองค์ทรงสงสารพวกเขาเพราะว่าพวกเขาเป็นเหมือนฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยง พระองค์จึงเริ่มสั่งสอนพวกเขาหลายประการ3จอในเช้านี้ที่จะหนุนใจพี่น้องใจของพระบิดาคือใจของพันธกิจ พระเยซูคริสต์มีใจสงสาร มองด้วยใจสงสาร มองด้วยใจเมตตา พี่น้องขอดูคลิปต่อไปที่คุณสาโรธได้เตรียมไว้ให้ พี่น้องเราเห็นสิ่งต่างๆในข่าวเกิดขึ้นมากมาย ลูกที่ติดยาทำร้ายคุณแม่ที่เลี้ยงดูมา70กว่าปี ชีวิตของเด็กที่มั่วสุมทำร้ายซึ่งกันและกัน เมื่อเรามองสิ่งเหล่านี้และเมื่อเราอ่านข่าวเรารู้สึกอย่างไร พระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์ทรงมองพระองค์มองด้วยใจเมตตาใจสงสาร พี่น้องหลายครั้งความคิดของเราอาจจะเป็นแพทเทิร์นของโลก พระธรรมโรม 12:1-2 จึงบอกเราว่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในโลก เราอาจจะตัดสิน เราอาจจะพิพากษา เราอาจจะมองเขาว่าคนเหล่านี้เป็นคนสร้างปัญหา แต่พระเยซูคริสต์มองคนเหล่านั้นด้วยใจเมตตาสงสาร ใจเมตตาสงสารเป็นใจของพระเจ้าที่เริ่มพันธกิจกับเรา ใจเมตตาสงสารเป็นใจที่เป็นวิญญาณข้างในที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเหลือเราเมื่อเราทำพันธกิจของพระเจ้า เราทำพันธกิจของพระเจ้านำคนมาคืนดีกับพระองค์ไม่มีความรักไม่ได้ พี่น้องใจรักจะผลักดันออกไป ใจรักจะให้เราเดินก้าวออกไปจากที่ของเราที่เราสะดวกสบาย ใจรักจะทำให้มิชชันนารีไม่อยู่ในที่ของเขาที่เขาบอกว่าเขาสบายแล้ว แล้วออกมาทำพันธกิจของพระเจ้าข้ามประเทศข้ามฝั่งข้ามทวีป ใจรักจะทำให้เราก้าวเดินออกไปแม้ทางยากลำบากจะขวางหน้าเราเช่นไรนั่นคือใจพันธกิจของพระเจ้า ตาฝ่ายจิตวิญญาณของเราต้องถูกเปิดออกพี่น้องขอพระเจ้าช่วยเราทำพันธกิจของพระเจ้าด้วยใจรักด้วยตาแห่งความเมตตาสงสารเหมือนที่พระเยซูคริสต์ทรงทำ มีครั้งหนึ่งผ่านไปประมาณ5 ปีแล้ว ดิฉัน ช่วงเริ่มแรกอาจารย์นสิการ ที่ฉลองกรุงเป็นพันธกิจของเรา ในช่วงแรกเขาก็ต้องการคนที่ สอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กดิฉันก็ไป ที่นั่น ทุกเสาร์ไปช่วยเขาในการทำพันธกิจ พี่น้องแล้วมีวันหนึ่งเป็นวันที่ดิฉันมีความรู้สึกว่า ไม่อยากทำพันธกิจของพระเจ้าแล้ว เพราะว่า ดิฉันพาลูกไปด้วยลูกชายไปนะแล้วก็ ลูกชายถูกทำร้ายพี่น้อง ถูกทำร้ายโดยที่เราไม่รู้เลยว่าใครทำร้ายเขา แล้วก็ เขากลับมา เขาตัดผมแล้วก็คนที่ทำร้ายก็คือไม่รู้ว่าใช้มีดโกนหรืออะไรนะ ก็โกนผมข้างหน้าลูกแบบแหว่งมาเลยอะ แต่ใจหนึ่งก็ขอบคุณพระเจ้า ที่ลูกยังรอดมีชีวิตมา พี่น้องท่ามกลางสิ่งต่างๆในโลกนี้ กำลังเกิดขึ้นมากมาย แต่พันธกิจของพระเจ้าไม่ได้หยุดยั้งในการที่เราจะเดินออกไป และนั่นไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ดิฉันทำพันธกิจ เพราะดิฉันรู้ว่าเมื่อเรายิ่งเดินออกไปทำพันธกิจของพระเจ้า บางครั้งบางทีสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องจ่ายราคา คุกเข่าอธิษฐานกับพระเจ้า และท้ายที่สุดพระเจ้าจะให้คริสตจักรที่ฉลองกรุงนั้นถูกสร้างขึ้น พี่น้องหลายท่านหลายคนอาจจะมีส่วนในการเจ็บปวดในการทำพันธกิจของพระเจ้า ท่านอาจจะเป็นคนส่วนหนึ่งที่ต้องอธิษฐานอย่างมาก เพื่อที่จะให้คริสตจักรของพระเจ้านั้นสำเร็จ เราเป็นใจเดียวที่พระเจ้าอยากให้เราร่วมกันในการรับใช้พระองค์ ใจของพระเจ้ามองคนเหล่านั้นด้วยใจสงสารใจเมตตา พระเยซูคริสต์ทรงเป็นแบบอย่าง พระองค์ไม่ละทิ้งและละสายตาของพระองค์จากลูกแกะของพระองค์เลย พระองค์มองลูกแกะด้วยใจสงสาร มองคนที่ตามมาด้วยใจสงสารและใจเมตตา ใจที่สองที่พระเยซูคริสต์ทรงให้เราเป็น คือใจที่พบกับความต้องการของผู้คน ใจที่พบกับความต้องการของผู้คน ไม่ว่าชุมชนนั้นหรือคนนั้น เขาต้องการสิ่งใด พระเยซูคริสต์ทรงอยู่ด้วย พระคำของพระเจ้าในข้อ 35 ต่อไป กล่าวเช่นนี้ว่า เมื่อเวลาผ่านไปเกือบจะค่ำแล้ว พวกสาวกมาทูลพระองค์ว่า ที่นี่เป็นถิ่นทุรกันดาร และตอนนี้เวลาก็เย็นมากแล้ว ขอพระองค์ทรงให้ประชาชนไปเถิด พวกเขาจะได้ไปหาซื้ออาหารรับประทาน ตามชนบทและหมู่บ้านอยู่ในแถบนี้ แต่พระองค์ตรัส บอกพวกสาวกว่า พวกท่านจงเลี้ยงพวกเขาเถิด พระเยซูคริสต์ไม่ได้ปรารถนาที่จะพบฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้น แต่พระองค์เลี้ยงดูชีวิตของผู้ที่ติดตามพระองค์ด้วย พระองค์ทำพันธกิจแบบองค์รวม ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ พระเยซูคริสต์ห่วงใยคนเหล่านั้นที่เดินตามพระองค์ ยอห์นบทที่ 10 ข้อ 10 จึงกล่าวว่า ซาตานมาเพื่อลักฆ่าและทำลาย แต่พระองค์มาเพื่อเราทั้งหลายได้รับชีวิตและได้รับอย่างครบบริบูรณ์ พระเยซูคริสต์ปรารถนาเลี้ยงดูคนเหล่านั้นและบอกกับสาวก และพระองค์กำลังสอนสาวกไกลๆเกี่ยวกับความเชื่อที่เขาต้องเดินไปกับพระเจ้าเมื่อมีลูกแกะ จงเลี้ยงดูเขาเถิด จงเลี้ยงดูเขาเถิดพี่น้องเมื่อเราทำพันธกิจของพระเจ้าใจของเราพบกับความต้องการของคนเหล่านั้นที่เราไปทำพันธกิจหรือบอกเล่าหรือเปล่า หลายครั้งเราอยากที่จะบอกเรื่องของพระเยซูคริสต์มากจนเราลืมฟังน้ำตาที่อยู่ข้างในใจของเขาว่าเขาต้องการอะไร เราอยากให้เขามาคริสตจักรของพระเจ้ามากจนหลายครั้งเราลืมคิดไปว่า ตอนนี้เขากำลังพบปัญหาอะไร พระเยซูคริสต์พระองค์ไม่ได้ชวนใครแล้วบอกว่ามารู้จักกับเราแล้วเข้าแผ่นดินของเรา พี่น้องถ้าสังเกตถ้อยคำของพระเจ้าพระเยซูคริสต์เลี้ยงดูเขาและสั่งสอนไปร่วมกัน พระองค์ไม่ได้ทำอย่างเดียวคือการให้อาหารแต่พระองค์สอนไปด้วย สิ่งสำคัญในชีวิตเมื่อเราประกาศเรื่องของพระเจ้า เราบอกความจริงเขา เรานั่งคุยกับเขาเรากินข้าวร่วมกันกับเขาเรามองเห็นมองหน้ามองตาเขาว่าเขาต้องการอะไร สิ่งที่เขาขาดอยู่นั้นพระเยซูคริสต์จะเป็นผู้ที่เติมเต็ม สิ่งที่เขาต้องการนั้นในโลกนี้พระเจ้าจะเป็นผู้ที่เติมเต็มทำให้อิ่มใจ หลายครั้งเรามองด้วยตาของเราบอกว่าคนนี้ไม่น่าจะต้องการพระเยซูเพราะเขามีเงินเยอะแล้ว พี่น้องคะคนที่มีเงินเยอะมีเงินมากมายแต่จิตใจว่างเปล่า แต่จิตใจเขาไม่ได้รับความรอดไม่ได้เต็มอิ่มไม่ได้อิ่มเอมใจฝ่ายจิตวิญญาณ ผู้บกพร่องฝ่ายวิญญาณเหล่านี้ต้องการพระเยซูคริสต์แล้วเราก็มองว่าโอ้คนเหล่านี้ลำบากมากเกินไปเขาคงไม่ต้องการฟังพระกิตติคุณ พี่น้องคนเจ็บต้องการหมอ คนที่เจ็บป่วยคนที่เขาขาดเขาต้องการพระกิตติคุณของพระเจ้าพระองค์ปรารถนาให้ใจของเราพบกับความต้องการของเขา ใจเมตตาสงสาร ใจที่พบกับความต้องการ 3 พระองค์ปรารถนาใจที่เข้าส่วนโดยความเชื่อ พระคำของพระเจ้าที่เราอ่านเราจะเห็นว่า พระเยซูคริสต์ได้ตรัสบอกกับพวกสาวกว่าให้พวกท่านเลี้ยงพวกเขาเถิดพวกเขาทูลพระองค์ว่าจะให้พวกข้าพระองค์ใช้เงิน200เดนาริอันไปซื้ออาหารให้พวกเขารับประทานหรือพระองค์ตรัสตอบพวกเขาว่าพวกท่านมีขนมปังอยู่กี่ก้อนไปดูซิเมื่อทราบแล้วพวกเขาจึงทูลว่ามีขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวพระองค์จึงตรัสสั่งกับพวกเขาให้จัดคนทั้งหลายนั่งรวมกันที่หญ้า ใจที่สามคือใจที่เข้าส่วนโดยความเชื่อ สาวกไม่เข้าใจว่าพระเยซูคริสต์นั้นจะเลี้ยงคนเหล่านี้ได้อย่างไร เพราะเขามีความสงสัยไม่มั่นใจ กับพระเยซูคริสต์ในสิ่งที่พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าและพระองค์เป็นพระเจ้า พี่น้องหลายครั้งเมื่อเราจะทำพันธกิจของพระเจ้าหรือเราจะเดินออกไปบอกคนหนึ่งว่าอยากรู้จักพระเยซูคริสต์ไหมเราสงสัยพระองค์ เอ๊ะเขาจะเชื่อไหมนะสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยเอ๊ะเขาจะหายไหมเวลาวางมือ เขาจะได้รับการรักษาหรือเปล่าเอ๊ะเขาจะฟังเราไหม มีความสงสัยเราทุกคนมีความสงสัยเหมือนกับที่สาวกสงสัยพระเยซู แต่พี่น้องคะพระเยซูคริสต์พงทำให้คนเหล่านั้นสาวกได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระองค์ให้เขามองข้ามสิ่งที่เป็นร่างกายแต่ให้มองลึกลงไปฝ่ายจิตวิญญาณว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อำนาจ เมื่อเราเข้าส่วนกับพระเจ้าเมื่อใจเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพันธกิจของพระเจ้าพระองค์จะทำมากกว่านั้นพระองค์จะเป็นผู้เพิ่มพูนพระองค์จะเป็นผู้ประทานให้เกินความเข้าใจที่เราคิดที่เราหมายไว้นี่คือพระเจ้าของเราและพระองค์ทรงทำท่ามกลางสาวกและคนที่ติดตามพระองค์ ประชาชนนั่งรวมกันเป็นหมู่หมู่ หมู่ละ100บ้าง50คนบ้างเมื่อพระองค์ทรงรับขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวนั้นแล้วก็แหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์เมื่อขอพระพรแล้วก็ทรงหักขนมปังเหล่านั้นให้พวกสาวกเอาไปแจกให้กับคนทั้งหลายส่วนปลา2ตัวนั้นพระองค์ก็ทรงแบ่งให้โดยทั่วกันทุกคนจึงได้กินจนอิ่ม พี่น้องคะเมื่อเราทำพันธกิจของพระเจ้าและเมื่อเราออกไปมีส่วนกับพันธกิจของพระเจ้าโดยความเชื่อพระเจ้าให้มากเกินความเข้าใจ เอเมนไหมคะพระเจ้าให้มากเกินความเข้าใจ พระองค์ให้มากจนอิ่มและส่วนเศษขนมปังและปลาที่เหลือนั้นพวกเขาเก็บไว้ได้ถึง12ตะกร้าเต็มจำนวนคนที่รับประทานขนมปังเหล่านั้นก็มีผู้ชาย 5,000 คน รวมความเชื่อกับพระเจ้าพระองค์ให้เพิ่มพูน เดินไปกับพระเจ้าทำพันธกิจของพระองค์พระองค์ให้ขยาย ความอัศจรรย์ของพระเจ้าตรงข้ามกับโลกนะพี่น้อง ความอัศจรรย์ของพระเจ้าคือความเชื่อที่เราเดินไปกับพระองค์ถ้าโมเสสไม่เอาไม้เท้าฟาดลงน้ำเขาไม่เห็นการแยกออกของทะเล ถ้าเราไม่เดินไปกับพระเจ้าแล้วกล่าวถ้อยคำของพระเจ้าแห่งความจริงพระเจ้าจะไม่ทำอะไรเลยถ้าคริสตจักรร่มเย็นไม่ทำพันธกิจของพระเจ้าพระองค์ไม่ขยายคนออกไปจนถึงปลายที่สุดปลายแผ่นดินโลก แต่สิ่งที่สำคัญคือเราขอบคุณพระเจ้าว่าพันธกิจร่มเย็นทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้าพันธกิจร่มเย็นอยู่เพื่อประกาศข่าวดีและพันธกิจของพระเจ้าออกไปอย่างไม่หยุดยั้ง ผ่านทางชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราสวมใจเมตตาให้เรามีใจพบกับความต้องการของคนอีกมากมายที่กำลังเศร้าใจในโลกนี้และให้ใจของเรามีความเชื่อและร่วมในพันธกิจของพระเจ้าจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกและจนกว่าที่เราจะได้พบกับพระเยซูคริสต์เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามคำเทศนาอย่างตลอดมา ทางคริสตจักรได้มีคำเทศนาย้อนหลังที่ www.romyenchurch.org หรือสามารถรับชมการเทศนาในการถ่ายทอดสดผ่านบนเว็บไซต์ ในรูปแบบวิดีโอสตรีมมิ่งเริ่ม 10 โมงเช้าของทุกวันอาทิตย์ค่ะ